สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายนะครับ กับตอนที่ 991 กับชื่อตอนหญิงเจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนับสนุน support เราในทุกๆช่องทางต้องขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์นะครับที่ยังคง donate สนับสนุนเรามาเป็นประจำครั้งล่าสุดก็ donate มาให้เราเป็นจำนวนเงิน 50 บาทนะครับขอบคุณเป็นอย่างมาก เอาละครับไม่ได้เจอกันวัน2วันนะครับวันนี้ก็อัดคลิปตอนกลางวันอาจจะมีเสียงรถรารบกวนหน่อยเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพเปิดมาที่ตีเจียงนะครับที่แบกรับลู่โจเอาไว้ได้ลอยสูงขึ้นไปบนฟากฟ้าลู่โจนะครับมองไปที่เซียวยุนเหอวูเฉาและอดีตสมาชิกจากสภาหอคอยทมิฬคนอื่นๆเปลี่ยนเสื้อผ้าของพวกเจ้าซะเสื้อผ้านั้นดูสะดุดตาเกินไปลู่โจได้แต่สงสัยดูเหมือนคนจากสภาหอคอยทมิฬชอบอะไรสีดำมากกว่าสีไหนๆหรือที่เป็นแบบนี้เพราะพวกเขาอยู่ในสภาหอคอยดำมานาน มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกับชุดเกราะสีดำกันแน่นะแม้ว่าจะเปลี่ยนสีนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนมาสวมใส่เสื้อคลุมธรรมดาพวกเขาก็ยังเลือกสีดำมันไม่ต่างอะไรจากชุดเกราะสีดำเลยเพียงแค่มองผิวเผินก็รู้ได้ทันทีว่าพวกเขาเป็นนักรบทมิฬวูเฉานะครับพูดขึ้นข้าจะเป็นคนหาเสื้อผ้าใหม่เอง เซียวยุนเหอได้ฟังโบกมือไปซะ วูเฉาหายวับไปในพริบตาลู่โจไม่แปลกใจที่ได้รู้สึกกลิ่นเหม็นเปรี้ยวมาจากพวกเขานะครับยังไงนักรบทมิฬทั้งหมดก็ไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของตัวเองอีกต่อไปเขาสูญเสียหน้าที่ความภาคภูมินะครับไม่มีโอกาสดูแลตัวเองในเวลานี้วูเฉาแยกตัวไปลู่โจก็ได้ล่วงรู้ความลับของยุนเหอ ยังไงสักครั้งหนึ่งเจ้าเคยเป็นถึงอดีตเจ้าหอคอยทมิฬมาก่อนในฐานะที่เจ้าเป็นคนคุ้นเคยข้าเจ้าคิดว่าครั้งนี้พวกเขาจะส่งใครมากัน เซียวยุนเหอนะครับยิ้มอย่างบิดเบี้ยวนี่ไม่ใช่คำถามที่ตอบได้ง่ายจุดแข็งที่หอคอยดำและหอคอยขาวมีใกล้เคียงกันเนื่องจากสภาหอคอยขาวส่งนานคงจู้เทียนมาที่นี่ผู้พิพากษาของหอคอยทมิฬอีก2คนที่เหลือก็คงจะมาที่นี่ด้วยตัวเองนอกจากยอดฝีมืออีกหลายคนก็คงจะถูกส่งมาเช่นเดียวกันพวกเขามีพลังแกร่งกว่านักรบทมิฬมากสำหรับเหล่าผู้อาวุโสและหัวหน้าผู้พิพากษาพวกข้าก็ไม่รู้เลยว่าใครจะเดินทางมาหรือเปล่า ทั้งสองฝ่ายต่างก็รักชีวิตยิ่งกว่าสิ่งใด พวกเขาคุ้นเคยกับการสั่งงานมากกว่าพวกมันมักจะไม่เคลื่อนไหวอะไรง่ายๆแม้ว่าทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้าความขัดแย้งมาหลายปีก็ตามที่แต่สมาชิกระดับสูงกลับไม่คิดเคลื่อนไหวง่ายๆมีเพียงข้าที่เป็นข้อกรณียกเว้น เซียวยุนเหอยังกล่าวต่อในฐานะที่ข้าเคยเป็นเจ้าหอคอยทมิฬเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะยอมจำนนต่อหน้าข้าพวกเขาภักดีต่อข้าและข้าเองก็ภักดีต่อพวกเขาทุกคนถ้าหากข้าอยู่ในจุดสูงสุดเหมือนกับที่เคยเป็นไม่ต้องกังวลเลยว่าพวกเราได้เป็นฝ่ายได้รับหัวใจของหญิงเจ้ามาแน่นอน แม้แต่ผู้พิพากษาทั้งสี่แห่งหอคอยขาวก็ยังต้องโค้งคำนับเมื่ออยู่ต่อหน้าข้าลู่โจไม่ได้ สนใจคำพูดโอ้อวดของเซียวยุนเหอแต่น่าเสียดายเจ้าถูกทรยศซะก่อนหรือว่าเซี่ยเจิงหลงจะแข็งแกร่งกว่ากันนะ เจ้านั่นไม่ได้มีดีอะไรเซียวยุนเหอนะครับล่วงรู้ความลับที่ พูดถึงเซียเหรินที่พูดถึงเซียเจิงหลงมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเมื่อได้ยินแบบนั้น ในอดีตข้าเคยมีส่วนเข้าร่วมภารกิจที่อันตรายข้ากลับมาจากดินแดนที่ไม่รู้จักสถานที่ที่ไม่รู้จักจนได้รับบาดเจ็บกลับมาข้าที่สาหัสก็ได้สูญเสียผังก่อเกิดไปในตอนนั้นและได้พ่ายแพ้กับเซียเจิงหลนในที่สุดเจ้าเคยเดินทางไปที่สถานที่ที่ไม่รู้จักมาก่อนงั้นสินะลู่โจถามเซียวยุนเหอพยักหน้าใช่ที่นั่นเต็มไปด้วยความมืดมนมืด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 ยิ่งกว่าอาณาจักรทางใต้มันมืดมนและไร้แสงแดดที่นั่นเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่แข็งแกร่งต่างก็ อยากที่จะไปที่นั่นลู่โจนึกไปถึงสาวกคนเล็กอย่างลั่วซีหยินเนื่องจากนางเดินทางมาจากที่แห่งนั้นนั่นหมายความว่าที่นั่นมีมนุษย์อาศัยอยู่เช่นกันแล้วเจ้าได้เจอกับมนุษย์บ้างหรือเปล่าเซียวหยุนเหอส่ายหัวไม่จนถึงตอนนี้ไม่มีใครเคยพบมนุษย์คนไหนมาก่อนที่อาศัยที่นั่นบางทีอาจจะเป็นเพราะผู้ฝึกยุทธไม่แข็งแกร่งพอแข็งแกร่งจนสำรวจได้ทั่ว ที่สถานที่แห่งนั้นก็เป็นได้แล้วเจ้ารู้จักพันธนาการแห่งสวรรค์และโลกได้หรือเปล่า เจ้ารู้สึกถึงมันได้หรือเปล่าแน่นอนผู้ฝึกยุทธทุกคนสัมผัสได้ถึงพันธนาการนั่นได้ดีมันคอยจำกัดความก้าวหน้าของมนุษย์ไว้แต่ก็ไม่มีใครรู้สาเหตุการมีอยู่ของมันเลย แม้แต่อดีตเจ้าสภาหอคอยผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจล่วงรู้ถึงความลับของพันธนาการแห่งสวรรค์และโลกได้แน่นอนว่าในดินแดนทองคำย่อมไม่มีใครไปถึงและมีสิทธิ์ล่วงรู้แน่นอนนะครับเพราะตานับค่าสัมประสิทธิ์ความแข็งแกร่งดินแดนดอกบัวทองคำถือว่าอ่อนแอที่สุด เพราะฉะนั้นคำตอบมีเพียงแค่แข็งแกร่งขึ้นไปเท่านั้นแข็งแกร่งให้มากพอที่จะสามารถสำรวจที่นั่นได้แล้วค่อยไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองทั้งสองพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับสักพักก่อนวูเฉาจะกลับมาเสื้อผ้านะครับตอนนี้วูเฉาก็ไปเอามาแล้วลู่โจนะครับไม่รู้ว่าวูเฉาไปหาเสื้อผ้ามาจากไหนแต่วูเฉานะครับ สามารถหาเสื้อผ้าในระยะเวลาสั้นได้ดูเหมือนเขาจะปล้นชิงจากผู้ฝึกยุทธทั่วไปนะครับท่าทีของเซียวหยุนเอ๋อนะครับดูเปลี่ยนไปนะครับเมื่อได้ใส่ชุดผ้าใหม่ไปกันได้แล้วด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงบินขึ้นและมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงใต้ในทันที ท้องฟ้าในวันนี้นั้นดูมืดมนกว้างไกลจนไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนออกบินราวกับไม่มีวันถึงจุดสุด จนไม่มีวันถึงไปจุดสิ้นสุดของอาณาจักรตานตอนใต้ได้นะครับหลังจากบินไปสักพักลู่โจก็เห็น บางสิ่งบางอย่าง เขาได้หยุดอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ที่นี่ไร้แสงตลอดเวลาเลยสินะ ลู่โจค่อนข้างสนใจนะครับเขาคิดว่าเรื่องนี้แปลก แม้แต่บนโลกใบเดิมลู่โจก็เคยอาศัยอยู่นะครับแม้แต่สถานที่อย่างขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ที่นั่นมีกลางวันและกลางคืนอันสุดขั้วก็ยังไม่ติดอยู่ในความมืดมิดที่ไร้ที่สิ้นสุดแบบนี้บรรยากาศที่นี่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่เชิงอาณาจักรทอนใต้นี้นั้น สว่างไสวอยู่บ้างแต่มันไม่มากในตอนนั้นสัตว์ร้ายทั้งหลายซ่อนตัวพวกมันไม่คุ้นชินกับแสงสว่าง วูเฉาชี้ไปที่ทางตะวันตกนะครับคนจากสำนักสมถะสีขาวอยู่ที่นั่นแน่ วูเฉานะครับที่พูดจบก็ประสานฝ่ามือเพียงแค่ขั้วเดียวนะครับคาถาสีดำก็ถือกำเนิดขึ้นวูเฉาปล่อยพลังพื้นที่ บนพื้นวูเฉามีแสงสีม่วงนะครับมันส่องสว่างจากเวทมนต์คาถาอยู่เฉิงไหลอยู่ชางรงและอูลู่โจที่อยู่ไม่ไกลนะครับมองเห็นวงแหวนเวทได้อย่างชัดเจนทั้งสามนึกไปถึงภาพเลวร้ายในอดีตที่ก้องเคยเผชิญหน้ากับผู้ใช้เวทมนต์คาถามาก่อนหากไม่ใช่เพราะวูเฉามีไหวพริบมากพอนะครับเขาอาจจะ หากไม่ใช่เพราะวูเฉามีไหวพริบมากพอเขาที่อาสารักษาการบาดเจ็บให้กับยู่จางหลงลู่โจก็คงจะไม่ไว้ชีวิตวูเฉาแน่นอน ในขณะที่วูเฉาควบคุมวงแหวนเวทในตอนนั้นเขาเริ่มพูดข้าได้สร้างเขตแดนเวทมนต์ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> แม้ว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานนักแต่เพียงพอแล้วที่จะใช้สังเกตการโดยรอบตอนนี้คนจากหอคอยดำและหอคอยขาวอยู่ทางใต้ทั้งสองฝ่ายต่างก็เว้นระยะห่างข้าคิดว่าเขาคงพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งให้มากที่สุดลู่โจมองไปที่วูเฉาแล้วเจ้าพวกนี้มีกี่คนกัน สภาหอคอยทมิฬมีสมาชิกราว100 กว่าคนส่วนหอคอยขาวมีมากกว่านั้นพวกเขามีสมาชิกเกือบ200ดูเหมือนสภาหอคอยขาวคิดจะจู่โจมโดยตรงส่วนคนจากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดคนจากราชวังแห่งดินแดนหยวนคงจะซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลแน่ข้าสัมผัสไม่ได้ เมื่อไหร่หญิงเจ้าจะปรากฏลู่โจถาม มันขึ้นอยู่กับของจำนวนสัตว์ร้ายและระยะเวลาที่สัตว์ร้ายสู้กันวูเฉาตอบ งั้นรอต่อไปทุกคนพยักหน้าตอบรับ ในตอนนี้นะครับเสี่ยวหยุนเอ๋อเดินตรงมาที่นี่หลังจากนั้นไม่นานผู้ฝึกยุทธชุดขาวหลายสิบคนก็บินตรงมา เจ้าพวกนั้นพบเราแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าพวกนั้นจะพบเราไม่ต้องกังวลไปลู่โจพูดอย่างเฉยชาไม่นานผู้ฝึกยุทธชุดขาวปรากฏต่อหน้าลู่โจชายผู้ที่เป็นผู้นำที่ดูสูงวัยเขาเป็นชายที่คล้ายกับชายอายุ60เศษนะครับ ชายคนนั้นพูดอย่างตรงไปตรงมาพวกเรามาจากสำนักสมถะสีขาวพวกท่านเดินทางมาที่นี่เพราะหญิงเจ้าสินะ ลู่โจและเสี่ยวยุนเอ๋อไม่สนใจอะไรชายชรานะครับเขาทั้งคู่สังเกตการเคลื่อนไหวในสายหมอกต่อไปอยู่ฉางหลงเคลื่อนไหวเขาพุ่งไปที่ด้านหน้าและตอบกลับถูกต้องแล้วชายชราพยักหน้า ดูจากเสื้อผ้าดูเหมือนพวกท่านจะไม่ได้มาจากหอคอยดำสินะ ถูกต้องแล้วอยู่ฉางหลงยิ้มอย่างอ่อนโยนเช่นเดิมแล้วพวกท่านมาจากไหนกันเห็นได้ชัดว่าคนที่ไปผู้เห็นได้ชัดว่าผู้ฝึกยุทธชุดขาวนะครับที่มาที่นี่มาเพื่อตรวจสอบนั่นเองมีหลายฝ่ายเลือกที่จะเดินทางมาที่แห่งนี้สำนักสีขาวนะครับไม่สามารถสร้างศัตรูกับทุกฝ่ายได้อยู่เฉิงไห่ก้าวไปด้านหน้าก่อนที่จะตอบกลับอย่างอูอามันจำเป็นด้วยเหรอที่เราต้องตอบคำถามพวกเจ้านะฮะ ได้รู้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วพวกเราไม่ได้มีหน้าที่อะไรมาตอบคำถามพวกเจ้า ชายชราที่ได้ฟังมีท่าทีเปลี่ยนไปข้าไม่ได้หมายความแบบนั้นสำนักสมถะสีขาวเราอ่อนแอพวกเราแค่มีกองกำลัง พวกเราก็แค่หาพันธมิตรกำลังมองหาพันธมิตรเพิ่มเติมเท่านั้นหากท่านไม่รังเกียจพวกเราจะมาร่วมมือกันทว่ายู่เฉิงไห่พูดแทรกเสียก่อนเขาท่านไม่ได้พูดจบ ที่เต็มไปด้วยกองกำลังหลายฝ่ายแต่สำนักสมถะสีขาวกล้าพอที่มาแย่งชิงหัวใจหญิงเจ้าสินะ ชายชราไม่ได้โกรธกับคำพูดนะครับเป้าหมายของพวกเราไม่ใช่หญิงเจ้าเป้าหมายของพวกเราเป็นสัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั่วไป สำนักสมถะสีขาวตำหนักได้ถึง ความสามารถของตัวเองดีนะครับมันเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะไม่แข่งขันกับหอคอยทมิฬหอคอยขาวไม่ได้โดยตรงแต่การชิงหัวใจสัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั่วไปไม่ใช่เรื่องยาก อยู่เฉิงไห่ตอบกลับ เราไม่สนใจ หลังจากได้ฟังเขาก็ถอนหายใจพวกเรา เข้าใจแล้วไปกันได้แล้วล่ะ ก่อนที่ชายชราหันกลับไปในตอนนั้นลู่โจพูดออกมาเสียก่อนช้าก่อน ชายชราพะหะเล็กน้อยเขาหันมามองผู้อาวุโสหรือท่านมีอะไรให้เรารับใช้ ข้าจะยอมร่วมมือกับพวกเจ้าเองก็ได้ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าได้จัดร้ายกับ กำจัด สัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั่วไปส่วนข้าจะเป็นคนจัดการหญิงเจ้าเองลู่โจพูดในขณะที่ศึกษาสภาพแวดล้อมโดยรอบสถานที่แห่งนี้ถือเป็นสวรรค์ของสัตว์ร้ายไม่ต้องสงสัยหากมีสัตว์ร้ายมากเกินไปนะครับลำพังตัวเขาอาจจะไม่สามารถพิชิตและจัดการสัตว์ร้ายทั้งหมดได้ มันก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่เจ้าไรนะครับที่จะมอบสัตว์ร้ายพื้นฐานทั่วไปให้กับสำนักสมตะสีขาวจัดการนอกจากนี้ลู่โจยังวางแผนที่จะล้วงข้อมูลเพิ่มเติมของสภาหอคอยขาวมาจากสำนักสมตะสีขาวอีกด้วยชายชราที่ได้ฟังตกใจนะครับกับคำพูดของลู่โจ ผู้อาวุโสท่านหรือว่าท่านตั้งใจที่จะชิงหัวใจของหญิงเจ้ากันล่ะ ลู่โจก็ตอบกลับนะครับหญิงเจ้าเป็นสัตว์ร้ายผังก่อเกิดที่พิเศษในโลกใบนี้มีใครบ้างล่ะที่ไม่ต้องการหัวใจของมันชายชรานะครับ60เศษหัวเราะเบาๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อผู้อาวุโสท่านเป็นคนตรงไปตรงมาจริงๆไม่นานเซียวยูเหนือก็พูดขึ้นพี่ลู่แต่ข้าไม่แนะนำให้ร่วมมือกับพวกเขาสำนักสมถะสีขาวน่ะมันมีดีแค่จำนวนเท่านั้น พวกเขาช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก ก็ยังดีกว่าต้องร่วมมือกับพวกแข็งแกร่งแต่ชั่วช้าลู่โจตอบกลับเซียวยูเหนือที่ได้ฟังแบบนั้นได้แต่ยอมรับแม้ว่าการร่วมมือกับฝ่ายที่แข็งแกร่งจะเป็นประโยชน์กว่าแต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาลในระหว่างร่วมมือกันนั่นเองทั้งสองฝ่ายต้องรักษาความสัมพันธ์ในฐานะพันธมิตรไว้เสมอและเมื่อใดก็ตามที่สมดุลพังทลายเมื่อนั้นพันธมิตรก็จะแปรเปลี่ยนเป็นศัตรูแทนลู่โจคนอื่นๆบินขึ้นไปนะครับเขากำลังตามชายชราตรงหน้าไปเมื่อผ่านหมอกทึบก็พ้นหน้าผานะครับสาวกสำนักสมตะสีขาวหลายพันคนนะครับกำลังเกาะติดอยู่ที่หน้าผาพวกเขาสังเกตการเคลื่อนไหวด้านล่างนอกจากสาวกของสำนักสมตะสีขาวยังมีผู้ฝึกยุทธไร้สังกัดอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่เพิ่งร่วมมือกับสำนักนี้ลู่โจนะครับสังเกตเห็นคนหลายพันก็ถามในทันทีผู้อาวุโสวูพวกเขาคือ และเมื่อชายชราถูกถามเขาตระหนักได้ทันทีนะครับพวกเขายังไม่รู้จักชื่ออีกฝ่าย ลู่โจนะครับได้ยินตอบอย่างไม่แยแสข้าแซ่ลู่ ลู่โจนะครับตอบไปผู้ฝึกยุทธชุดขาวโค้งคำนับในทันทีไม่นานผู้อาวุโสวูก็พูดขึ้นพี่ลู่ท่านเป็นคนที่มองการไกลจริงๆผู้นำของพวกเราในครั้งนี้คือชายที่ยืนอยู่ใกล้หน้าผามากที่สุดเขามีชื่อว่าเฉินยู่เขาเป็นรองเจ้าสำนัก แห่งสำนักสมตะสีขาวของเราเองลู่โจพยักหน้าเขาพูดคุยกับผู้มีอำนาจโดยตรงดีกว่าพาข้าไปหาเขาซะ เชิญผู้อาวุโสวูทำท่าทีเชิญชวน ในเวลานั้นเองเซียวยุนเอ๋อและคนอื่นๆนะครับที่อยู่ไม่ไกลสังเกตการเคลื่อนไหวจากด้านหน้าเฉินยู่นะครับเอามือไขว้หลังเขาตามกับผู้อาวุโสวูเขาคือ ผู้อาวุโสวูตอบกลับท่านนี้คือผู้อาวุโสลู่เขาตกลงร่วมมือกับเรา เฉินยู่มองไปที่ลู่โจและพยักหน้าถ้าหากท่านตัดสินใจที่จะร่วมมือกับสำนักสมถะสีขาวจริงข้าจะตอบแทนท่านอย่างยุติธรรมแน่พวกเราจะแบ่งหัวใจแห่งชีวิตที่ได้รับมาอย่างยุติธรรม ลู่โจได้ฟังก็ถามขึ้นแล้วจะเป็นยังไงล่ะถ้าพวกเราได้หัวใจมาดวงเดียวนะ เรื่องนี้ต้องการความชัดเจนหากหัวใจแห่งชีวิตไม่จัดการสรรนะครับจัดสรรอย่างเหมาะสมการร่วมมือคงเสียเปล่าลู่โจได้แต่สงสัยสำนักสมัตตะสีขาวใช้วิธีการไหนแบ่งหัวใจ ในที่สุดเฉินยูก็พูดอย่างเฉยเมยผู้อาวุโสหากท่านเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนหัวใจแห่งชีวิต ที่ได้มาข้าจะมอบมันให้กับท่านเพื่อเป็นของขวัญจาก สำหรับมิตรภาพเองเจ้านี่รู้วิธีเอาตัวรอดดีซะจริงนะลู่โจคิดในใจก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ EP นี้เดี๋ยวมาเจอกันตอนหน้านะครับกับตอนที่992ความมั่นใจเรามาดูกันนะครับว่าพันธมิตรฝ่ายไหนจะเป็นคนที่ได้รับชัยและได้หัวใจของหญิงเจ้าไปบอกได้เลยว่าศึกครานี้มันแน่นอนสำหรับด้านของ สภาหอคอยดำก็ส่งคนมานับร้อยเลยนะครับเป็นร้อยคนนะครับคิดดูถ้าคุณภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรแข็งแกร่งนะครับเช่นเดียวกันกับสำนัก ไม่ใช่สิเช่นเดียวกันกับไอ สภาหอคอยขาวนะครับที่มามากกว่าถึง200คน ก็อันนี้ก็น่าจะตึงมือแล้วก็ลู่โจเลือกที่จะเป็นพันธมิตรกับสำนักสมัตตะสีขาววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ